เจอมาทั้งชีวิตหน้ามันดูมั่นมันดูเชิด feel มั่นหน้ามั่นโหนกเราปฏิเสธไม่ได้ที่คนจะจัดเรา
คนแบบเนี้ย เจอไม่ชอบก็เกลียดเลย
อืม
บูรู้สึกยังไง
บัวเชื่อว่าคนแต่ละคนน่ะ มันมีหลาย character อยู่ที่ว่า เขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่กับใครเขาใส่หมวกอะไรถ้าเราเป็น ซี อี โอ อ่าเราต้องดูแลพนักงานใส่หมวกที่เป็น ซี อี โอ อ่ะ ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นผู้นำฉันต้องดูแลทุกคนได้ไม่ได้ดุคิดว่าตัวเองไม่ได้ดุแต่ว่าเป็นคนที่จริงจังในการทำงานมากๆแล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนแต่ในขณะเดียวกันก็ให้อิสระในการทำงานแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็วัดกันที่ performance อันนี้ใน part ที่เป็น ซี อี โอ ใน part ที่เป็นเพื่อนเพื่อนก็จะค่อนข้างที่จะผ่อนคลายรู้สึกว่าเป็น comfort zone นิดนึงด้านที่เป็นแฟนก็จะเป็นเหมือนผู้หญิงทั่วไปเป็นผู้หญิงคนหนึ่งด้านที่เป็นลูกก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ
สิ่งที่มันจัดว่าบู aggressive อะมันคือคนนอก ไม่ค่อยยิ้มอะเสียงก็ดุพูดก็เร็ว
อืม อ่ะใช่ไม่เป็นคนไม่ค่อยยิ้มจริงๆเพราะว่าไม่ได้มั่นใจในรอยยิ้มของตัวเองขนาดนั้นเราก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะไม่ยิ้ม พอมันไม่ยิ้มปุ๊บมันก็เลยดูเป็นหน้าแบบดุหน้านิ่งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ได้รับ feedback แล้วก็รู้ตัวมาโดยตลอดแล้วก็พยายามปรับเช่นฉันจะปรับสิ่งไหนได้บ้างอ่ะก็พยายามยิ้มหน่อยหรือพยายามจะปรับ look ให้มันดู soft ลงไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าการทำสีผมหรือการแต่งตัวเวลาเจอคนก็เริ่มจากการที่ทักก่อนเข้าไปทักทายก่อนเพื่อที่จะลดความที่เขามองเราว่าเราเป็นคนแบบดุแล้วก็ aggressive ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม